สาธุโว ดูก่อนสัปปุรุษทั้งหลายท่านทั้งปวงปรารถนาวิสุทธิกล่าวคือพระนิพพาน จงเงี่ยโสตสดับคัมภีร์พระวิสุทธิมรรคแต่สำนักแห่งเรา จะกล่าวอัตถสังวรรณนานี่ก็ศีลนะคะเราขึ้นต้นเมื่อคราวที่แล้วมาก็เรื่องศีลเหมือนกันพระพุทธโฆษาจารย์เจ้า นิพนธ์พระบาลีแปลเป็นภาษาสยามได้เนื้อความดังนี้แล้ว จึงดำเนิน อัตถสังวรรณนาในบทคือวิสุทธินั้น ว่า สัพพะ มละวิระหิตังอัจจันตะปริสุทธัง พระนิพพานเว้นจากมลทินทั้งปวง บริสุทธิ์โดยแท้ชื่อว่าวิสุทธิ บัณฑิตพึงรู้ดังนี้หนทางพระนิพพานนั้นชื่อว่าวิสุทธิมรรคคือทางให้ถึงที่วิสุทธิธรรมนะคะ อธิบายที่จะตรัสรู้นั้น อุบายเป็น วิสุทธิมรรคเนี่ยเป็นอุบายที่จะให้ตรัสรู้คือว่า จะให้ถึงพระนิพพานนะคะ ให้ถึงธรรมที่บริสุทธิ์นั้นชื่อว่ามรรคหนทางนะคะหรืออุบาย หนทางอุบายก็ คือ ที่พระพุทธเจ้า ทรงบัญญัติไว้ มีมรรคทั้งแปดเป็นต้นผู้ที่เจริญมรรคน่ะชื่อว่า เป็นมรรคนั่นแหละเป็นอุบายที่จะให้ถึงพระนิพพานข้าพระพุทธเจ้าจักกล่าวซึ่งพระคัมภีร์ชื่อว่าวิสุทธิมรรคนั้น มีอัตถะคือแปลว่าข้าพระองค์จักกล่าวซึ่งอุบาย ที่จะตรัสรู้พระนิพพานโสปนายังวิสุทธิมรรคโค อันหนึ่งพระวิสุทธิมรรคคืออุบายที่จะกระทำให้แจ้งพระนิพพานนั้นในพระสูตรบางแห่ง องค์สมเด็จพระผู้ทรงพระภาคเจ้าตรัสเทศนาแสดงวิปัสสนาล้วนมิได้เจือด้วยสมถะนะคะ นี่อันนี้ว่าในพระสูตรบางแห่งก็ อธิบายเฉพาะวิปัสสนาล้วนๆแล้วก็บางแห่งก็มี สมถะปน ยะถาหะภควา พระผู้ทรงพระภาคตรัสเทศนาไว้เป็นดังลือพระผู้มีพระภาคตรัสเทศนาไว้ด้วยบาทพระคาถาว่า สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยะถาปัญญายะปัสสติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในการใด ภิกษุในพระศาสนานี้พิจารณาเห็นด้วยปัญญา ธรรมอันยุติในภูมิสามคือกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจร ทั้งสามนี้เป็นอนิจจังไม่เที่ยงนะคะคือว่าที่พระคาถากล่าวว่าสัพเพสังขาราอนิจจานะคะ สัพเพสังขารานี่ได้แก่อะไร ได้แก่ธรรมที่เป็นไปในกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจร แปลว่าโลกทั้งสามนี่แหละรวมอยู่ในคำว่าสัพเพสังขารา รวมอยู่ในคำนี้หมดนะคะ เว้นพระนิพพานนะ นี่โลกียธรรม โลกียธรรมทั้งหมด ภูมิไหนภูมิไหนก็ตามเถอะ ตั้งแต่อบายไปจนกระทั่งถึงพรหม ก็ ใช้คำว่าสัพเพสังขาราคือเป็นสังขารธรรมทั้งหมดในภูมิสามนี่ ไม่มีอะไรนอกจากสังขารและวิสังขารไม่ได้กล่าวอยู่ในสัพเพสังขารานิจจานี่ไม่ได้หมายถึงว่าวิสังขารด้วยนะคะไม่เฉพาะสังขารธรรมเท่านั้น สัพเพสังขาราอนิจจาติ สังขารทั้งหลาย ไม่เที่ยง นะยะธาปัญญายปัสสติดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในการใดภิกษุในพระศาสนานี้ พิจารณาเห็นด้วยปัญญาว่าธรรมอันยุติในภูมิสามเนี่ยค่ะคือกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจรทั้งสามนี้เป็นอนิจจังไม่ได้เที่ยง ในการนั้น คือการอันมีในภายหลังตั้งแต่อันบังเกิดขึ้นแห่งญาณทั้งหลายมีอุทัพพยญาณคือปัญญาอันพิจารณาเห็นซึ่งเกิดและดับเป็นอาทิ พระภิกษุนั้นก็จะเหนื่อยหน่ายในกองทุกข์คือปัญจขันธ์อันเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในภพทั้งสามมีกามาวจรเป็นอาทิเป็นต้นนะคะ นี่ คือว่า ท่านกล่าวในที่นี้หมายถึงว่าการที่จะเห็นว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เป็นอนิจจังนะคะ อันนี้ต้องเห็นด้วยปัญญา ไม่ใช่ว่าเราจะคาดคะเนเอาคิดนึกเอาหรือเราก็รู้แล้วว่าสิ่งทั้งหลายน่ะมันไม่เที่ยง เรารู้ในการเชื่อ คำนวณตามเหตุผลนั่งก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่ว่า ไม่ได้เห็นด้วยปัญญา ที่จะปัญญานี่หมายถึงวิปัสสนานะคะไม่ใช่ว่าปัญญาไกล่กรองเหตุผลก็เห็นจริงตามไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้ปัญญาด้วยวิปัสสนาปัญญามีอุทยัพพยญาณอันนี้จะต้องเข้าถึงอุทยัพพยญาณนะคะนี่แล้วก็ ถึงจะเป็นหนทางที่ ปัญญานั้นจึงจะชื่อว่าเป็นทางหรือเป็นอุบายจะให้เข้าไปถึงพระนิพพานได้ เพราะฉะนั้นนี่เราก็ต้องเข้าใจด้วยใครๆก็รู้กันยิ่งนัก ศึกษาธรรมะแล้วต้องรู้ทั้งนั้นแหละว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงต้องรู้กันทุกคน ไม่มีใครจะปฏิเสธได้เว้นแต่คนที่ เนี่ยไม่ได้ศึกษาหรือมีความเห็นคิดเอาตามใจนั่นไปอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่เราก็รู้กันทุกคนแต่ว่าทำไมเล่า ความรู้ของเราเนี่ย จึงไม่เข้าถึงพระนิพพานได้ เพราะว่าความรู้ของเราเนี่ย เรายังไม่ได้รู้ด้วยวิปัสสนาเรารู้ด้วยการฟังบ้างการคาดคะเนการคิดนึกเทียบเคียงตามเหตุผลบ้าง ด้วยเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นบ้างนะคะ เพราะงั้น เราจึงยังไม่ถึง ทั้งที่เราเชื่อแล้วทั้งที่เราก็ไม่มีการปฏิเสธว่าคำกล่าวอย่างนี้เป็นของจริงเราก็เชื่อใช่ไหมคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าถึงปัญญาทีนี้เราก็มาหันมา อีกทีหนึ่งหันมานึกถึงความรู้ของเราอีกทีหนึ่งว่า ทั้งที่เชื่อแล้ว ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง ทีนี้เราจะมีการพิจารณา เพื่อให้เห็นตาม เพื่อให้ความเห็นของเรานั้น เข้าถึง อุบายที่จะเป็นเหตุ ให้ถึงพระนิพพานนะคะ ก็ยังไม่เข้าใจเลย เห็นไหม ว่าความรู้ของเราเนี่ย ยังไม่เข้าขั้นอะไรเลย นะคะ ยังไม่เข้าขั้นเลยเป็นแต่เข้าขั้นฟังได้ยินอะไรกันอย่างนั้นก็เชื่อตามไป แต่เพียงว่าเราจะทำเวลานี้ทุกคนก็ต้องการ จะปฏิบัติเพื่อจะเข้าถึง ธรรมคือวิปัสสนามีอุทยัพพยญาณเป็นต้น นี่แหละเมื่อเข้าถึงอุทยัพพยญาณเป็นต้นแล้วก็มีหวังทีเดียว เพียงแต่จะให้เข้าถึงอุทยัพพยญาณเท่านั้นเราก็ยังไม่รู้ซะแล้วว่าจะทำอย่างไร ใช่ไหม และอุทยัพพยญาณ รู้อย่างไรเห็นอย่างไร ปัญญานั้นมีความรู้สึกอย่างไร เรายังไม่เจอนะคะหน้าตาเรายังไม่เจอพอเราจะเจอยังไงได้ เพียงแต่จะทำอย่างไรน่ะเราก็ยังไม่รู้ซะแล้วเราก็ยังไม่เข้าถึงเหตุผลที่ถูกต้องเลยนี่อย่างนี้เพราะงั้นแล้วก็กลับมานึก ย้อนกลับมารู้สึกอีกรู้สึกตัวอีกทีว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะเหตุอะไรเพราะการศึกษาของเราน่ะ ยังอ่อนเรายังไม่ได้รับประโยชน์จากการศึกษา การศึกษายังไม่เป็นที่พึ่งแก่เราขอให้ทุกท่านเนี่ยทราบด้วยนะคะ เพราะในเหตุนี้ปริยัติเนี่ย ท่านได้กล่าวไว้ ธัมมังสรณังคัจฉามิ คำว่าธัมมังสรณังคัจฉามิเนี่ยได้แก่การศึกษาปริยัติด้วย นะคะ คือปริยัตินี่แหละการศึกษานี่แหละเป็นธัมมังสรณังคัจฉามิ ถ้าบาลีก็มี9ใช่ไหมมรรค4ผล4นิพพาน1เป็น9แต่ท่านอรรถกถาก็เห็นว่าต้องมีปริยัติด้วยเพราะการที่จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้เนี่ยถ้าไม่มีการศึกษาไม่เข้าใจแล้วไม่มีหวังเลยที่จะเข้าถึงได้ โดยเหตุนี้ท่านอรรถกถาจารย์จึงเอาปริยัติเนี่ยมาวางไว้รวมเป็น10ด้วยกัน ธัมมังสรณังคัจฉามิเนี่ยเป็น10อย่างด้วยกัน มีนวโลกุตระธรรม9คือมรรค4ผล4เป็น8และพระนิพพานอีก1แล้วก็รวมปริยัติอีก1คือการศึกษาอีก1ก็เป็น10นะคะทีนี้ก็ การศึกษาเนี่ย มีความสำคัญมาก มีความสำคัญมากทีเดียวแล้วก็เป็นสรณะใช่ไหมคะเนี่ยที่เรายังวุ่นวายกันอยู่เนี่ย แม้อยากไปนิพพานจะทำให้ถึงพระนิพพานหรือจะทำวิปัสสนาจะทำยังไงก็ยังไม่รู้เห็นไหมเรายังไม่รู้กันแต่ทุกคนเราก็อยากได้เราก็อยากไปกันแต่ว่าการศึกษาของเราเนี่ย ไม่เข้าถึงเหตุผลไม่เข้าถึงความหมายที่ถูกต้อง ในตำรับตำราที่ท่านวางไว้เราจึงไม่รู้คล้ายๆว่าเราเนี่ยยังดูแผนที่ไม่เป็น ฮะ เนี่ยเรายังดูแผนที่ไม่เป็นเพราะฉะนั้นเราจึงยังเดินทางไม่ถูก ยังนะคะยังขอให้เราเข้าใจ นี่สำนึกในตัวเราว่าจริงเราเรียนแต่ว่ายังเป็นที่พึ่งไม่ได้ถ้าเป็นที่พึ่งได้แล้วก็เราก็ทำได้สิคะ เราก็ทำได้เราก็ทำถูกเราก็เข้าใจอ๋อท่านวางไว้อย่างนี้ท่านให้เราทำอย่างนี้ท่านให้เรามีความรู้สึกอย่างนี้ความรู้สึกที่ถูกอย่างนี้ถ้าไม่ใช่อย่างนี้และเป็นความรู้สึกที่ผิด จะเอาอะไรมาทำเนี่ย เรายังไม่ได้เพราะทำไมถึงไม่เข้าใจเพราะการศึกษาของเราเนี่ยยังไม่มีความเข้าใจ <coughs> ในเหตุผลที่แท้จริงในคำสอน เนี่ยค่ะ <coughs> เพราะงั้นถ้าอย่าประมาทเพราะงั้นการศึกษาเนี่ย ไม่ใช่ว่าขอให้พวกเราทั้งหลาย ที่มีปัญญาให้เข้าใจด้วยว่าการศึกษาเนี่ย เป็นประโยชน์อันแท้จริงเนี่ยอยู่ที่เข้าใจเหตุผลไม่ใช่เพียงแต่จำได้เท่านั้นนะคะ จำได้แต่ว่าไม่เข้าใจเหตุผล ก็ไม่อาจจะ สำเร็จผลที่เรา <coughs> หวังได้ เพราะอย่างนั้น เนี่ย ยากไหมคะ <coughs> ยากไหม เนี่ยการที่เราจะเข้าถึง ธรรม ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าวางไว้แล้วก็ต้องยากเป็นธรรมดา เพราะว่าธรรมอันนี้ เกิดขึ้น เพราะปัญญาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ปัญญาของเราน่ะ ก็จะเทียบกันก็ไม่ได้เพราะงั้นจะให้รู้เหมือนปัญญาของพระพุทธองค์น่ะไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีหนทางเพราะงั้น ด้วย ความกรุณาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เทศนาไว้ และความกรุณาหรือที่เห็นประโยชน์ท่านทำเพื่อประโยชน์แก่พระศาสนา ท่านจึงร่างเป็นตำรับตำราไว้ให้พวกเรา รุ่นหลังๆ เนี่ย เพื่อจะได้เป็นหนทางหรือเป็นเหตุ ที่จะให้เราเข้าใจถึงการศึกษานะคะ เพราะงั้นเราอย่าศึกษาแต่เพียงว่าจะมาเอาบุญเท่านั้น ถ้าการศึกษาไม่ดีแล้วไม่ใช่จะเพียงแต่ไม่เป็นประโยชน์เฉยๆนะคะ อาจจะเป็นโทษก็ได้ เพราะอะไร ก็เมื่อเกิดไม่ดีแล้วก็เกิดไม่เข้าใจดีก็เกิดความเข้าใจผิดในเหตุผลนั้น พอเกิดความเข้าใจผิดในเหตุผลนั้นก็เป็นภัยแล้ว เป็นภัยแก่เราเองด้วย ซึ่ง ความเห็นผิดนั้นก็จะต้องเป็นปัจจัยติดเราไป ติดเราไปติดเราไปให้ผิดอีกอย่างนี้ ไม่ใช่ผิดแต่ชาตินี้นะ ถ้าลองเห็นผิดปัจจัย อาศัยมิจฉาทิฏฐิแล้วเกิดชาติหน้าก็ผิดอีก อย่างนี้หรือที่เราผิดอยู่เดี๋ยวนี้ก็อาจจะผิดมาแล้วตั้งแต่ในอดีตชาติก็ได้ แล้วไม่ใช่แต่เท่านั้น เมื่อเราเห็นผิดแล้ว เราก็จะนำความเห็นผิดของเราเนี่ย ไปเที่ยวประกาศพระศาสนา ว่า สอนว่าอย่างนี้พระพุทธศาสนาต้องอย่างนี้ต้องเข้าใจอย่างนี้มีเหตุผลอย่างนี้อะไรต่ออะไรนี้ก็ยังทำให้คนอื่นนั้นเห็นผิดและเป็นภัยกับคนอื่นอีกด้วย นะคะเพราะอย่างนั้นในเรื่องนี้ เราก็ต้องสำรวมเราก็ต้องสังวรเพราะฉะนั้นอะไรที่ยังไม่แน่ใจอะไร ที่เรายังไม่เข้าใจดีหรือเราสงสัยอยู่เราควรทำความเข้าใจให้แน่นอนในที่นั้นนะคะมาศึกษาดูเหตุผลหลายอย่างเพราะการที่เราจะเข้าใจในบท ของคำสอนพยัญชนะน่ะแต่ละบทละบทนั้นน่ะ ไม่ใช่แต่เพียงเข้าใจในบทนี้บทเดียว เนี่ยเราจะถือว่าเราแปลเข้าใจในบทเดียวแล้ว อย่างเงี้ยแล้วเราถึงจะเข้าใจ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้นะคะเนี่ยเพียงอย่างนี้ไม่ได้ เราจะต้อง มีความเข้าใจเชื่อมโยงกันหลายอย่างเดียว หลายข้อ หลายเรื่องเราถึงจะเข้าใจเช่นอย่างอุทยัพพยญาณนี่คำเดียวเท่านั้นแปลว่ายังไงเห็นเกิดขึ้นและดับไปเท่านั้นเองนะคะทีนี้ การที่เราจะเห็นความเกิดขึ้นและดับไปในอุทยัพพยานเนี่ย อาศัยอะไรอุทยัพพยานเป็นผล นะ อุบาย คือการเจริญวิปัสสนาหรือมรรคเป็นเหตุอย่างนี้ใช่ไหมคะทีนี้เราจะเข้าใจไปเพียงว่าอุทยัพพยานนี่เกิดดับเห็นเกิดดับเราก็นึกเอา ก็ได้เข้าไปเห็นเกิดดับก็แล้วกันแต่ว่านี่เป็นผลนะไม่ใช่เป็นเหตุนะคะนี่เราจะต้องเข้าใจเหตุที่จะให้เข้าถึงอุทยัพพยานเนี่ยทำอย่างไรใช่ไหมคะ แล้วผลของอุทยัพพยานไปอย่างไรญาณแต่ละญาณต้องเป็นปัจจัยซึ่งกันและกัน เป็นเหตุและเป็นผลเรื่อยเพราะทำทุกข้อทุกคำต้องมีเหตุผลทั้งนั้นที่จะเฉพาะคำนั้น ไม่มีความเข้าใจ ที่ เชื่อว่าไม่มีความเข้าใจที่แน่นอนเลยค่ะ เพราะว่า ต้องมีเหตุผล คำที่ถูกและต้องมีเหตุผลแต่ถ้าไม่มีเหตุผลเอาเฉพาะคำไม่รู้ว่าคำนี้มาจากเหตุไหน แล้วก็ของผลของหรือคำนี้เป็นเหตุแต่จะมีผลไปอย่างไรอย่างนี้ แล้วก็อันนั้นใช้ไม่ได้นี่เพื่อเรา สังวรความรู้นะคะ อย่าเข้าใจว่า รู้แล้วหรือรู้ง่ายไม่ใช่อย่างนั้น แล้วก็ไม่ใช่ว่าถ้าไปพูดผิดๆนะหรือเหตุผลที่ยังไม่รู้ดีหนึ่งเป็นภัยแก่ตัวเองสองเป็นภัยกับคนอื่นสามเป็นภัยแก่พระพุทธศาสนาด้วย ทำให้พระพุทธศาสนานั้นเสื่อมเสียด้วยอย่างนี้ค่ะเป็นภัยอันใหญ่ยิ่งทีเดียว ไม่ใช่เล็กน้อยแต่ว่า ถ้าจะไม่นึกถึงเหตุผลกันก็คงไม่เป็นไร นี่ท่านบอกว่าถ้าจะเห็นเกิดดับแล้วนะคะเมื่อเห็นแล้วนะ เห็นแล้วนะในภูมิทั้งสามนะคะเห็นหมดเห็นอันใดอันหนึ่งนะ เห็นรูปใดรูปหนึ่ง เห็นนามใดนามหนึ่ง แล้วก็เห็นหมดทั้งภูมิ ทั้งสามภูมิเลย ปัญญาที่เข้าไปเห็นในอุทยัพพยญาณนั้นน่ะกินไปหมดเลย ทั้งอดีตอนาคตปัจจุบัน ทั้งภูมิมนุษย์เทวดาพรหมกามาวจรรูปาวจรอรูปาวจร กินทั่วถึงตลอดไปหมดเลย เพราะฉะนั้นจึงจะ ถึงความบริสุทธิ์ได้ไม่ใช่ว่าเห็นแต่ที่ตรงนี้ และที่ตรงนั้นยังไม่เห็นไม่ใช่อย่างนั้นนะคะวิปัสสนานี้ไม่ใช่อย่างนั้นเห็นรูปนี้แล้ว รูปนั้นยังไม่เห็นต้องไปดูรูปนั้นอีกไม่ใช่อย่างนี้ดิฉันได้เคยอุปมาว่าเหมือนเรากินเกลือ เกลือในไหนั่นน่ะมี100 เม็ด1,000 เม็ดหรือ10,000 เม็ดใช่ไหม แต่ว่า เราชิมเกลือเม็ดเดียวเท่านั้นแหละ เรารู้หมดแล้วเกลือทั้งไหนั่น ว่ามีรสเค็มเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าเมื่อเราเข้าถึงภาวะแห่งความจริงแล้ว แล้วก็ ปัญญานั้นมันกินตลอดไปหมดเลยค่ะกินตลอดไม่ใช่ว่าจะต้องนั่งชิมเกลือทุกเม็ดทุกเม็ดเอ๊ะชิมเม็ดนี้มันเค็มเม็ดอื่นมันจะไม่เค็มละมังอะไรอย่างเงี้ยไม่มีถ้าปัญญาที่รู้จริงแล้วไม่มีอย่างนี้ ถึงแม้ไม่ใช่ปัญญาวิปัสสนาที่ฉันยกตัวอย่างอุปมาเหมือนกินเกลือเนี่ย ไม่ใช่ปัญญาวิปัสสนาหรอก นี่แหละปัญญาความรู้ในโลกีนี่แหละแต่เมื่อเข้ารู้ในแง่ที่ถึงความจริงนะคะเมื่อถึงความจริงแล้วก็มีทั่วไป ในธรรมทั้งปวงสามัญอย่างที่ท่านกล่าวว่าสามัญลักษณะเนี่ย อุทยัพพยานนี่เป็นสามัญลักษณะนะคะ สิ่งใดเกิดขึ้นสิ่งนั้นต้องดับไปนี่เป็นสามัญลักษณะทุกรูปทุกนาม ต้องมีการเกิดขึ้นและดับไปทุกรูปทุกนามเลยแต่นี้เมื่อเข้าถึงสามัญลักษณะแล้วเข้าถึงความจริงอันนั้นแล้วก็เลยเหตุใดล่ะถึงจะไม่รู้ ซึ่งเหมือนเราชิมเกลือน่ะ เมื่อเราเข้าถึงรสอันแท้จริงของเกลือแล้วเราก็รู้ได้ทั่วไป ไม่ต้องนั่งชิมเกลือหมดทั้งไหเลยค่ะ นี่โดยเหตุผลต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วเมื่อสามัญเนี่ยสามัญลักษณะเห็นรูปใด เข้าถึงสามัญลักษณะในรูปใดหรือในนามใด ก็หมดทุกรูปทุกนามเลย ต้องเข้าถึงก็สามัญนี่ก็กินไปความรู้ปัญญาที่เข้าถึงสามัญเนี่ยหมายเข้าถึงในรูปนามทั้งปวง ก็จึงจะหมดสงสัยได้ เห็นรูปเดียวนามเดียวนะคะแต่ขอให้เห็นด้วยปัญญาที่ชื่อว่าอุทยัพพยญาณ คือปัญญาที่พิจารณาเห็นซึ่งเกิดและดับเป็นต้นเพราะอุทยัพพยานนี่ เป็นญาณต้นนะคะไม่ใช่ว่าจะหมดเพียงแค่นี้แต่ว่าอาศัยอันนี้เป็นต้นถ้าไม่ได้อันนี้แล้วญาณอื่นๆไม่มีหวัง ไม่มีเกิดไม่ได้เพราะว่าญาณอื่นๆจะต้องอาศัยญาณนี้แหละเป็นปัจจัย ญาณนี่หมายถึงความรู้สึกนะคะความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากปัญญาเป็นเหตุหรือว่าเป็นอารมณ์ของปัญญาเนี่ย ความรู้สึกที่เกิดจากปัญญาเนี่ย ก็ มีอุทยัพพยญาณเนี่ยเมื่อเกิดขึ้นแล้วรู้สึกแล้วก็เป็นปัจจัยแก่ความรู้สึกต่อไปในอารมณ์ของปัญญา พระภิกษุนั้นนะคะเมื่อเห็นความเกิดและดับนี้นี่ทีนี้ ประโยชน์ที่เกิดจากอุทยัพพยญาณนี่อะไร พระภิกษุนั้นก็เหนื่อยหน่ายในกองทุกข์ อะไรกองทุกข์นี่คืออะไร นะสรุปรวมง่ายๆก็คือขันธ์ห้านั่นแหละ นี่ในกองทุกข์ก็คือในขันธ์ห้าหรือรูปนามรูปนามก็คือขันธ์ห้ารวมหมดแล้วนะคะขันธ์ห้า นี่ หมดละ นะ สังคิเตนะ ปัญจุปาทานขันธาทุกขาที่เราสวดมนต์กันใช่ไหม ทำวัดน่ะ โดยย่อ ก็คือขันธ์ห้านั่นแหละความทุกข์ทั้งหลายเนี่ยก็มาจากขันธ์ห้านั่นเองเนี่ย ที่ก็เบื่อหน่ายในกองทุกข์นะคะคือเบญจขันธ์เนี่ยเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในภพทั้งสามมีกามาพจรเป็นอาทิเห็นไหมคะนี่ อารมณ์ของท่านน่ะเบื่อหน่ายเหมือนกับเราไหม นี่ของเราเบื่อหน่ายเหมือนกันทำไมจะไม่มีเรามีความเบื่อหน่าย แทบทุกวันและวันหนึ่งหลายหลายหนด้วยใช่ไหม คือเบื่อหน่ายในอารมณ์ที่เราไม่พอใจ เป็นอย่างนี้ไม่พอใจพอไม่พอใจมันก็ประสบอารมณ์ไม่พอใจทีไรเราก็ไม่พอใจ ประสบบ่อยๆเข้าเราก็เกิดเบื่อหน่ายเราก็เบื่อหน่ายกันทุกวันล่ะแต่ว่าเหตุที่ให้เบื่อหน่ายนั้นน่ะ กิเลสเป็นเหตุ คือโทสะเป็นเหตุความไม่พอใจเป็นเหตุ ของท่านเบื่อหน่ายเนี่ยปัญญาเป็นเหตุ ไม่ใช่กิเลสเป็นเหตุ นะปัญญาเป็นเหตุแม้แต่จะของดีนะ ของดีก็ตาม เนี่ยกามาวจรรูปาวจร ศีลก็ตามสมาธิก็ตามปัญญาก็ตาม แล้วแต่สุขเวทนาทุกขเวทนาสุขเวทนาอุเบกขาเวทนาเป็นที่ตั้งแห่งความเบื่อหน่ายทั้งหมดของปัญญา ของเรานี่ถ้าทุกเวทนาเกิดเราก็เบื่อหน่ายใช่ไม่พอใจ